ไก่หมุนอุดรเราจะไปทั่วประเทศนะครับ สวัสดีครับวันนี้คิมดองก็มาอยู่ที่อำเภอยางตลาดตำบลโคกศรีนะครับสาขาอยู่กาฬสินธุ์เนาะถ้าพูดถึงก็อยู่อำเภอยางตลาดนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าว่าสาขาของเราอยู่ตรงไหนนะครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาตรงยางตลาดเนาะก็จะเจอคิมดองไก่หมุนอุดรนะครับอยู่ที่โคกศรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่า เซลล์ผู้ดูแล สาขานะครับ เอ๋ อยู่ไหนอะ
นี่ไง
ไหนอะอ้าวเดินเลย <laughs> โอ้โห นี่ครับ
สะพานลอย
อยู่ตรงสะพานลอยนะนี่ครับ
รวมแล้วไฟก็ดับ รวมแล้วไฟดับ
เราก็มองอยู่เอ๊ะว่าของเราอยู่ตรงไหนที่ไหนได้ครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
วันนี้ขายได้
แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับ
พี่น้องจ้า
ชื่อพี่หน่องนะครับตอนนี้สาขาตลาดสดโคกศรี นี่เลยนะครับ ข้างในก็จะเป็นตลาดสดเนาะ เป็นยังไงบ้างครับพี่หน่องวันนี้ขายได้กี่ตัวแล้วครับ
8 ตัวค่ะ
ขายได้8 ตัวหมดตั้งแต่กี่โมงครับพี่
หมุนตั้งแต่3 โมงเช้า
3 โมงเช้าหมดไปแล้วนะครับ8ตอนนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 8คือขึ้น16ขายไปแล้ว8นะครับผ่านไปผ่านมาเคยชิมรสชาติของไก่หมุนอุดรก็ฝากนี่เลยผ่านมาหาพี่หน่องได้นะครับ
จ้า
บอกว่ามาจากในเพจลดไปเลยทั้ง10 บาทนี่ ลดไปเลยลดไปเลย
มาให้แล้วบอก
เอาน้ำจิ้มมาให้แล้วครับนี่
โอ้ ยหมู่บ้านนี่ก็อยากเอาน้ำจิ้มมาให้มันก็จะเสียสูตรตัว
ไม่จิ้มก็อร่อย <laughs>
เอออร่อยอยู่แต่ว่า กลัวเข้าไปโอ๊ยตายน้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้มหมดนะครับ
ก็นั่นแหละเป็น
เพราะว่าน้ำจิ้มก็อร่อยใช่ไหม
ยังจังบ่พาออกมาหมู่บ้าน
นี่เอามาให้แล้ว
ถ้างั้นก็บอกสูตรมาเลยจะไม่ได้เที่ยวไปเที่ยวมา
<laughs> ไม่ได้ครับมันเป็นสูตรทางโรงงานเพิ่งเปิดสาขาแล้วก็ยังไม่ได้มาเปิดเป็นทางการเนาะวันนี้นี่เลยครับเราอยู่ใต้สะพานลอยเลยเนาะอยู่ตรงตลาดนะครับ
ออกจากกาฬสินธุ์มา7 กิโล
ออกจากกาฬสินธุ์มา7 กิโล
ใช่
ออกจากยางตลาดมากี่กิโล
7 กิโลเหมือนกัน
7 กิโลเหมือนกันอยู่กึ่งกลางระหว่างกาฬสินธุ์กับยางตลาดนะครับ จบไปนะครับสำหรับสาขา โคกศรีนะครับนี่ก็บรรยากาศที่ตลาดเนาะเขาก็ขายของกันเราดูแมงดากัน นู่นฮะรถคิมดองจอดอยู่นู่น นี่แมงดา นู่นเลยนู่นเลย นะครับก็อยู่ตลาดเนาะ นี่แหละก็ขายดีนะครับ นี่เลยเห็นไหมฮะ ไก่หมุนอุดรเราจะไปทั่วประเทศนะครับ โอเคเจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ